สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่หน้าบ้านค่ะ เช้านี้นะคะ ฝนตกนะคะ ตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะ ไปซื้อต้นไม้ใหม่มาค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เช้านี้เอาออกมาจากถุงแล้วนะคะ เมื่อวานกว่าจะกลับมาถึงบ้านนะคะ ฝนตกหนักนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาวางเรียงนะคะ ตอนนี้วางเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้คงไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะตกมาอีกแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ หลังบ้านของเราตอนนี้เนี่ยน้ำก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ ก็งั้นเดี๋ยวจะพาไปเดินดูสวนอัปเดตนิดนึงนะคะ แต่ก่อนที่จะพาไปเดินดูสวนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยได้ต้นไม้ใหม่อะไรมาบ้างนะคะนี่ค่ะบรรยากาศเช้านี้นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ไม่ค่อยได้เข้าสวนค่ะ เพราะว่าแฉะมากๆเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แต่ก็ไปซื้อต้นไม้มารอนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะได้ปลูกนะคะ ตอนนี้ก็มีนัดช่วยดูแลนะคะ ก็ช่วยทำความสะอาดโคลนด้วยนะคะ ก็เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดินก็ไหลมาหน้าบ้านด้วยนะคะ ดินก็แฉะไปทุกที่เลยค่ะ โอเค มาดูต้นไม้ดีกว่านะคะ ต้นไม้ที่ซื้อมานะคะ รอบนี้นะคะ ก็มีทั้งต้นไม้ที่เคยปลูกแล้ว แล้วก็เป็นต้นไม้ใหม่ก็มีนะคะนี่ค่ะ ก็เริ่มจากด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ สีแดงนะคะ จะเป็นต้นแดงชาลีค่ะ ต้นนี้นะคะ ชอบมากๆเลยเพราะว่าเป็นต้นไม้คลุมดินนะคะ ต้นนี้เนี่ยถ้าอยากให้เขาแดงมากๆเนี่ยจะต้องแบบว่าปลูกกลางแดดเลยนะคะ จะแดงแต่ว่าถ้าอยู่ในร่มนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเขียวๆอมแดงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่เลยนะน่าจะเพิ่งขยายพันธุ์นะคะ แต่ว่าเขาก็โตเร็วอยู่นะช่วงหน้าหนาวก็น่าจะแบบว่าคลุมดินพอดี อันนี้จะเอาไปลงที่สวนเกาะกลางนะคะ ก็ต้นไม้ที่ซื้อมาคราวที่แล้วอ่ะก็ปลูกไปแล้วนะ แต่ไม่ได้ทันได้ถ่ายเพราะว่าฝนมันตกก็เลยรีบปลูกนะคะ เดี๋ยวชุดนี้อาจจะทันได้ถ่ายอยู่ถ้าฝนไม่ตกหนักมากนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะพาไปเดินดูอัปเดตแน่นอนนะคะ ว่าคราวที่แล้วเนี่ยปลูกไปไว้ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะไม่ได้เห็นนานมากปลูกเคยปลูกมาเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มันก็ยังอยู่ต้นหนึ่งนะหรือว่าหายไปแล้วไม่รู้นะ แต่ว่ามันจะมีต้นหนึ่งที่ซื้อมาแล้วก็ตายนะคะ ก็เลยไปซื้อมาใหม่พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ปลูกได้ดีในไทยนะคะ ต้นไฮเดรนเยียค่ะนี่เลือกแบบว่ามีต้นดอกตูมมานะคะ แต่ว่าถ้าบานมันจะเป็นประมาณนี้ ดอกใหญ่มากเทียบกับมือของเรานะคะ อันนี้จะเอาไปลงสวนเกาะกลางด้วยนะคะ แล้วก็จะมีต้นพุทธรักษานะคะ ซื้อมาเพิ่มนะคะ สีครีมครีมเหลืองๆนะคะ ก็ เหมามาหมดเลย แม่ชอบมากนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็คราวที่แล้วซื้อมาแค่3ต้นนะคะ ไม่พอก็เลยกลับไปเหมามาหมดเลยนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยพุทธรักษาจะสวยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะต้นใหม่นะคะ ต้นนี้ไม่เคยเลี้ยงเลย African Violet นะคะ จะเป็นดอกสีม่วงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเอาไปลงที่สวนเกาะกลางเหมือนกัน มีผมของเราด้วย <laughs> เนี่ยค่ะ โอเค นี่ดอกสวยมากๆเลยต้นนี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ Blue Sage ค่ะ ก็ไม่ทันได้เห็นดอกเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือกำลังตูมอยู่ ก็ตอนที่เราไปเลือกเนี่ยเขาจะมีดอกด้วยนะ แต่ต้นนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ เขาแถมมาให้นะคะ ใจดีมากๆเลย Blue Sage ค่ะ แล้วก็ ต้นนี้ Butterfly Bush นะคะ สีม่วงหอมมากๆเลย แต่คือเราเลือกที่เฉพาะแบบว่าดอกยังไม่บานนะคะมีแต่ตุมๆ ต้นนี้คือเคยซื้อมาตอนที่จัดสวนกุหลาบใหม่ๆนะคะ ก็แต่ว่าตายไปละก็เลยซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้ซื้อมา4กระถางค่ะ ชื่อไทยน่าจะประมาณ ราชาวดีนะ แล้วก็นี่ค่ะต้นด้านข้างตรงนี้จะเป็น Sweet Purple อะไรนะ Sweet Purple Potato Vine อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เป็นคล้ายๆแบบตระกูลมันฝรั่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบคลุมดินนะคะ มันจะมีแบบเลื้อยกับคลุมดิน อันนี้ก็คือจะเป็นแบบคลุมดินสีแบบว่าม่วงสวยมากเนี่ยค่ะ เมื่อวานตอนได้มาคือยังแบบว่า <laughs> เขาจะแบบว่าไม่ค่อยหันไปทางข้างบนนะ จะไม่ค่อยสวย แต่ว่าเช้านี้เนี่ยเขาเริ่มแบบว่าตั้งคืนแล้ว เพราะว่าน่าจะเริ่มคิดได้ว่า เอ๊ะ กระถางฉันอยู่ตรงไหน แล้วต้องหันหาแดดฝั่งไหนนะคะ ตอนแรกเมื่อวานคือเขาจะล้มอย่างเงี้ยนะคะ ล้มอย่างเงี้ยมาถึงบ้าน แต่ว่าเช้านี้ก็คือ ใบเขาก็จะหงายหน้าขึ้นฟ้าเรียบร้อยละ แล้วก็ต้นต่อไปนะคะ บิโกเนียค่ะ ซื้อมา3สีนะคะ จะมีสีนี้ ซึ่งเราไม่รู้จักชื่อเลย เนี่ยค่ะ สีสวยมาก สีออกแบบ สีเขาเรียกว่าอะไร สีพาสเทลนิดนึงนะ เขียวๆอ่อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบใบเป็นแฉกๆนะคะ แล้วก็อันนี้ใบจะเข้มนิดนึง สวยทุกสีเลยค่ะ อันนี้จะเอาไปลงสวนเกาะกลางนะคะ แล้วก็สุดท้ายต้นนี้เราจำชื่อไม่ได้นะคะ ใครรู้จักชื่อช่วยบอกหน่อยเถอะ <laughs> เนี่ยค่ะ คือคนขายเขาบอกชื่อมาแล้วนะ แต่เราลืม มันน่าจะเป็นตระกูลหญ้าอะไรสักอย่างไหม ไม่ใช่เศรษฐีเรือนนอกหรือเรือนใน โอเค ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ที่ซื้อมาเมื่อวานสิเนาะ แล้วก็แกะวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ปลูกแต่วันนี้อาจจะไม่ทันเพราะว่าฝนตกต้องดูก่อน <laughs> โอเคค่ะ ก็บรรยากาศช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูนิดนึงนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว อาจจะเดินดูได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวหน้าบ้านเดี๋ยวอาจจะยังผ่านไปก่อนละกัน เพราะว่า ต้นไม้ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ จะพาไปดูหลังบ้านค่ะ แต่ก่อนเดี๋ยวก่อนพาไปเนี่ยขอแวะเอาร่มแป๊บนึง เพราะว่า ตอนนี้ฝนเริ่มลงมาหนักกว่าเดิมละ นี่เดี๋ยวขอเอาร่มแป๊บนึงนะ โอเค ปะเดินไปดูหลังบ้านกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาเจอกันหลายวันเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูสวน เพราะว่าฝนมันตกจริงๆ เลยไม่ได้เข้าสวนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีวิดีโอนะคะ ตอนนี้น้องปลาก็โอเคนะ เมื่อวานเมื่อคืนไม่รู้ตกใจฝนหรือเปล่านะ ตอนนี้หลบน้ำฝนอยู่ <laughs> ก็เนี่ยค่ะฝนเริ่มมา โอเค ไปหลังบ้านกันค่ะ แฉะมากๆเลย ตอนแรกตั้งใจว่าอาจจะได้ปลูกต้นไม้สักนิดนึงนะ แต่อาจจะไม่ได้ปลูกแล้วแหละ เพราะว่าถ้ามันตกลงมาหนักนะคะ นี่ค่ะ สวนข้างกระถาง เอ้ย กระถางสวนข้างถนน ตอนนี้น้องโดนฝนนะคะ ก็ ต้นหญ้าตรงกลางนะคะ เริ่มที่จะขึ้นกลับมาแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ต้นพยับหมอกคือโดนฝนแล้วแบบ <laughs> น่าสงสารมากคือน้องแบบว่า เนี่ยค่ะ กลีบสลบเลย แต่ก็สวยอยู่นะ เนี่ย สวยแบบไกลๆ ต้องมองไกลๆว่าเออสีฟ้า แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หญ้าเริ่มกลับมาเขียวแล้วนะคะ หญ้าที่สนามนะคะ เดี๋ยวต้องมาถอนวัชพืชบ้างนิดหน่อย แล้วก็อันนี้สวนกุหลาบนะคะ ตอนนี้เริ่มมีกุหลาบกลับมาบานละ เดี๋ยวนะ พาลงไปนิดนึงอาทิตย์ที่แล้วนัดช่วยเอาดินมาใส่เพิ่มนะคะ ดินนี่ย้ายมาจากกรีนเฮาส์นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าดินมันเริ่มสูงขึ้นนะคะ ตอนแรกดินมันจะต่ำ สูงขึ้นเท่ากับไอ ตัวทางเดินแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เติมดินเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอจัดสวนหน้าหนาวทีเดียวเลย ตรงนี้ก็จะมีโอลิเวียออสตินนะคะที่ กลับมาบานแล้วนะคะ กลับมาบานปุ๊บเจอฝนปั๊บเลย <laughs> เนี่ยค่ะโอลิเวียออสตินข้างในตรงโน้นก็คือยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะคะ ตอนนี้แฉะมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเดินไปดูพาไปเดินดูน้ำหลังบ้านดีกว่า เนี่ยค่ะ ต้น <laughs> ทุกอย่างโดนฝนนะคะ คือ ก้มหัวสลบหมดเลยนะคะ ต้น American Beauty นะคะ แล้วก็ต้นอันนี้อะไรนะต้อยติ่ง ต้อยติ่งฝรั่งสีม่วงนะคะ ตรงนี้จะมี Heritage นิดนึง น้องก็อุตส่าห์บานนะคะ แต่ว่า ฝนก็มา ทำให้น้อง <laughs> โน้มลงไปหมดเลยค่ะ โอเค ไปเดินดูหลังบ้านดีกว่า เดี๋ยวถ้าฝนตกหนักแบบนี้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวน้ำน่าจะหลาก เพราะว่าดูจาก สถานการณ์ตอนนี้แล้ว น่าจะขึ้นเริ่มขึ้นเร็วนะคะ แต่เมื่อคืนฝนตกหนักมากคือเราแบบนอนคือตกใจเลยอะได้ยินเสียงฝน นี่ตรงนี้มีต้นหมวกจีนน่ารักมากๆเลยค่ะ สีชมพูแล้วก็ เกสรเขาสีม่วงนะ วันนี้ชิลๆนะ เดี๋ยวพาเดินดูแบบไม่มีแก่นสารอะไรเลย <laughs> เพราะว่าพามาอัปเดตสวนนิดนึง ไม่ได้เข้าสวนหลายวัน นี่ค่ะ และใครที่คิดว่าต้นองุ่นของเราจะตายนะคะ หลายคนอาจจะเอ๊ะ รอดหรือเปล่า เพราะว่าน้องดูแบบไม่ค่อยสวยเลย ตั้งแต่ย้ายมานะคะ อันนี้นัดมาช่วยเคลียร์วัชพืชตรงฝักทองนะคะ แต่ขอบอกว่ายังมีลูกออกมาเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ นัดก็มาช่วยคลุมไว้แล้วนะคะ ห่อไว้ละ มันจะมีลูกหนึ่ง ลูกนี้เราไม่ได้เก็บเพราะว่าเขาโดนเจาะแล้วก็เหมือนแหว่งไปครึ่งนึงเลย เราก็เลยไม่ได้เก็บ ก็ปล่อยให้ธรรมชาติไปนะคะ เดี๋ยวเผื่อนกมากิน นี่ก็ยังมีลูกอยู่นะคะ พูดถึงองุ่นค้างไว้ นี่ค่ะ องุ่นของเรา ใบเขากลับมาแล้วนะคะ ไม่พอมีช่อดอกด้วยอะ <laughs> แฮปปี้มาก นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวจะได้มาทำซุ้มให้เขานะคะ นัดช่วยดูแลอย่างดีเลย นี่ค่ะ มีช่อดอกมาด้วยเห็นไหม โอ้ โอเค สบายใจละ องุ่นไม่ตายนะ <laughs> โอเคค่ะ มาดูน้ำหลังบ้านกันดีกว่า เดินเล่นชมสวน <laughs> ในวันฝนตก เนี่ยค่ะ น้ำคือเมื่อวานตอนเช้ามันมีแค่ไม่ถึงครึ่งเลยนะ แต่เช้านี้ฝนตกแล้วก็เต็มเลยค่ะ ยังไม่เต็ม อันนี้ยังไม่เต็มที่สุดนะ เพราะว่ามันเต็มกว่านี้ได้อีก เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดที่มันปริ่มนะคะ นี่ พาไปเดินดูจากฝั่งนี้ดีกว่า ข้าวโพดก็ออกฝักหมดแล้วนะคะ แต่ว่าจะรีบนิดนึง <laughs> เพราะว่าเขาน่าจะแย่งอาหารกัน เพราะว่าเราปลูกเราไม่ได้ถอนน่ะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ถอน แต่ละหลุมที่หยอดไปไม่ได้ถอนออก มีหนอนด้วย เนี่ยค่ะ ปล่อยเขาโตไปตามธรรมชาติแล้วกัน ข้าวโพดออร์แกนิก <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เริ่มน่าจะใกล้จะได้แล้ว ดอกทานตะวันกำลังจะเริ่มเป็นเมล็ดนะคะ เจ้าหอยทาก นี่ หอยทากก็ชอบ นี่ค่ะ โอเค น้ำนะคะ น้ำในบ่อเริ่มสูงละ ก็พอที่จะ imagine ได้ละว่าอีกหน่อยถ้ามีน้ำเต็มตลอดปีมันก็จะสวยนะ แต่น่าจะเป็นน้ำสีใสกว่านี้นิดนึง อันนี้มันเป็นน้ำป่า <laughs> เนี่ยค่ะ หน้าบ้าน บ้านผักค่ะ ก็ตรงนี้มันจะต่ำนิดนึงนะคะ น้ำก็จะขังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีท่อสีฟ้านะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บนโขดหินนะ ที่ซื้อมาเมื่อกี่ปีมาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ โอเค แพนให้ดูนิดนึง สวนเกาะกลางนะคะ แล้วก็หันมาก็จะเป็น บ่อน้ำนะคะ เริ่มมีน้ำละ และตรงนี้มันจะเป็นโซนที่เราแบบว่าเดี๋ยวจะมีหินมาแล้วก็ให้น้ำไหลมาลง สายน้ำตรงนี้นะคะ เคยพยายามจะทำ สายน้ำกับสามี แต่ทำไม่เสร็จสักก่อน <laughs> ฝนลงปีที่แล้วไหม เนี่ยค่ะ ก็เริ่มมีน้ำละ อันนี้เป็นร่องน้ำที่ขุดเองนะคะ เพราะว่าอยากได้สะพานในบ้านก็เลยต้องมีร่องน้ำก็เลยขุดร่องน้ำแล้วก็เอาดินไปถมแบบว่าให้มันเป็นเนินขึ้นมาก็เลยกลายเป็นสวนเกาะกลางนะคะ โอเค ถ้ากล้องวนไปวนมาต้องขออภัยด้วยนะคะ มือเดียวแล้วก็ คือมันดูเราก็ไม่ได้เห็นสวนตัวเองหลายวันเหมือนกัน เห็นดูไปก็แบบตื่นเต้นน้ำมา แล้วก็ในกรีนเฮาส์ตอนนี้ โอ้โห เนี่ยค่ะ มัน <laughs> น้ำเยอะมาก ในกรีนเฮาส์ตอนนี้นัดก็ทุบไอตัว อิฐออกแล้วนะคะ ทุบแล้วเดี๋ยวจะต้องทำให้มัน ราบไปเลย แล้วก็เดี๋ยวน่าจะเทปูนนะคะ โอเค มาฝั่งนี้ สวนคอตเทจนะคะ ที่เขียวชอุ่มมากๆ จะตั้งใจพาไปหลังบ้านนิดนึง จะพาไปเดินดูน้ำ ยุงก็กัด เดี๋ยวนะ ขอเกาแป๊บนึงนะ ถ้ากล้องสั่นแสดงว่าเกาอยู่ <laughs> เกามือ เนี่ยค่ะ ก็ เช้านี้อาจจะแค่นี้อยู่ แต่ไม่รู้เดี๋ยวน้ำจะขึ้นเพิ่มไหมนะคะ น่าจะขึ้นเพิ่มอยู่ เนี่ยค่ะ ถนนตรงนี้เป็นถนนที่ทุกทีเราจะขับรถตัดหญ้าจำได้ไหม ลึกเหมือนกันนะ เนี่ย ถ้าดูแบบ มันก็ถึงข้อแล้วนะ ถ้าวันนี้ตกอีก ก็น่าจะ ขึ้นมาถึงเข่าเลย แต่เช้านี้ก็ยังข้ามได้อยู่นะคะ น้องหมาวิ่งออกไปวิ่งเล่นอยู่ นึกว่าจะได้ไปอีกรอบ เนี่ยค่ะ ตอนนี้น้ำไหล เริ่มไหลเชี่ยวแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ เนี่ย เริ่มไหลเชี่ยวละ เหมือนตัดภาพกลับไปปีที่แล้วเลยอะ ชีล่าตามมาละ นึกว่าจะได้ไปอีกรอบ ชีล่า มา ลุยน้ำมาเลยลูก ดื่มน้ำ ถึงประมาณครึ่งขาของชีล่าเองนะคะยังไม่ได้วิกฤตมาก ก็แต่จริงๆแล้วที่เนี่ยถ้าน้ำหลากมันจะหลากแบบหลากแป๊บเดียวนะคะ สัก2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แล้วก็มันก็ไปเพราะว่ามันเหมือนเป็นทางผ่านน้ำเขาเฉยๆนะคะ แล้วก็บ้านเราเนี่ยจะโดนแต่ข้างหลัง เพราะว่ามันจะเป็นน้ำสาธารณะนะคะ เป็นทางน้ำธรรมชาติ ถ้าเป็นตัวบ้านจริงๆจะไม่โดน เพราะว่าเราปลูกไว้ที่สูงเหมือนกันนะคะ โอเค ตอนนี้ถ้าไม่นับเรื่องน้ำเยอะเนี่ยก็ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มมากๆเลย นี่ด้านหลัง <laughs> คือดูความแรงของฝนเมื่อคืนนะคะ มันพัดจนแบบว่าต้นไม้ล้มอ่ะ ต้นไม้ตรงนี้แน่นมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนน่าจะขึ้นสูงเลยแหละ เนี่ย ล้มไปหมดเลย หลังบ้านนะคะ แล้วก็นี่ ถ้ามีน้ำตลอดปีเราคงแฮปปี้มากเลย หมายถึงว่าน้ำใน ทางน้ำของเรานะ เนี่ยค่ะ วิวดีมากๆ โอเค เดี๋ยวเราพาไปอัปเดตนิดนึงว่า วันก่อน อาทิตย์ที่แล้วที่ซื้อมาปลูกไว้ตรงไหนนะคะ เพราะว่า เราวางไว้แล้วก็ให้นัดช่วยปลูก เพราะว่ามันแฉะมากๆเลย แล้วเราก็ออกไปทำงานด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ส่วนเกาะกลาง ที่ปลูกไปก็จะมีหลายต้นเหมือนกัน เป็นต้นเล็กๆนะคะ นี่ก็จะมีต้นพุทธรักษานะคะ ปลูกไว้ด้านหน้าตรงนี้นะคะ 3ต้นค่ะ แล้วก็จะมีต้นเกล็ดแก้วนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ น้องโดนฝน คือสวยมากพุทธรักษา นี่ตอนนี้มีฉากหลังแบบมีน้ำด้วยนะ ดูดีมาก ถ้ามีน้ำตลอดปีก็น่าจะดี ปีหน้าเรายังไม่แน่ใจนะว่า น้ำหลังบ้านบ่อน้ำเนี่ยจะเสร็จไหม แต่ปีหลังปีหน้านี่น่าจะสวยแล้วแหละ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเกล็ดแก้วนะคะ ตรงนี้เพิ่มมา แล้วก็จะมีต้นแดงอินโดนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเป็นสายไป เดี๋ยววันไหนมันแห้ง เดี๋ยวจะพาเดินดูแบบดีๆอีกรอบนึง วันนี้มาอัปเดตไว้ก่อน เดี๋ยวจะงงว่า เอ๊ะ คราวที่แล้วก็เพิ่งซื้อต้นไม้มาแล้วไปปลูกตรงไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เอาเกล็ดแก้วมาลงนะคะ 5ต้น นี่ อันนี้จะเป็นวิวสวนผักนะคะ หันมาก็จะมี Greenhouse นะคะ แล้วก็จะมีสะพานนะคะ ตอนนี้มีน้ำละ ค่อยดูสวยหน่อย โอเค หันมาฝั่งนี้ต่อนะคะ ก็จะมีเศรษฐี เรือนนอกนะคะ เอามาลงตรงนี้ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเกล็ดแก้วเพิ่มอีกนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็มีแอ่งน้ำเล็กๆ แล้วก็ชีล่าไปสำรวจอยู่ แล้วว่าวันนี้น้ำน่าจะหลากนะ เพราะว่าฝนมันดูท่าทางจะไม่หยุดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เศรษฐีเรือนนอกเอามาเพิ่มนะคะ ตอนแรกมันจะมีแค่ อันนี้เป็นชุดเก่าเห็นไหม คือเขาจะฟูนิดนึง ปลูกปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ชุดใหม่ยังไม่ฟูเท่าไหร่4ต้น นี่ใช้นี่ขึ้นเกาะละ เนี่ยค่ะพอน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะกลายเป็นเกาะเลยสมชื่อสวนเกาะกลางเลยที่ตั้งไว้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้น่าจะมีเท่านี้แหละเพราะว่ามันเปียกไปหมดละ คือทำสวนอะไรไม่ได้มากแล้วก็เนี่ยค่ะต้นข้าวโพดของเราก็ลงน้ำไปเรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้น่าจะจบที่มุมนี้ละกันวันนี้ชิลๆนะคะก็ถ้าใครเวียนหัวต้องขออภัยด้วยเราก็รีบเดินเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเข้าบ้านละ มันเปียก <laughs> เนี่ยค่ะจบที่มุมนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ